สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 081-915-3786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟัง ผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ให้ พวกเรานั้น ได้ รับความเมตตาจากพระองค์อย่างมากได้รับเนียมัตจากพระองค์อย่างมาก ความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อเรา ความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อพ่อแม่เรา และต่อญาติพี่น้องของเรา เรา พิจารณาและเราก็เห็นสิ่งที่พระองค์ได้ให้ความเมตตา พระองค์ได้ให้ความ ปกป้องคุ้มครองนะครับคนที่อยู่ในครอบครัวของเราทุกวันนะครับในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาให้พระองค์ดูแลและก็คุ้มครอง นะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าลูกๆของเรานะครับคนในครอบครัวต้องออกไปทำงานในแต่ละวันโดยการเดินทางขับรถยนต์นะครับหรือไปค้าขายตามตลาดนัด นะครับหรือไป ทำมาหากินกันในแต่ละวัน ก็ได้รับการคุ้มครองได้รับการปกป้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธานั้นจะต้องตระหนัก เพราะในแต่ละวันที่ท่านออกไปอัลลอฮ์อยู่กับท่านนะครับ แต่ท่านจะอยู่กับอัลลอฮ์หรือไม่ คนบางคนนะครับไม่ได้เอาอัลลอฮ์เลยทิ้งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลงลืมนะครับไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์เลยอันนี้ยุ่งนะครับ เพราะว่าไปทำงานแล้ว นะครับไม่ได้ตะวักกัล นะครับมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นผู้ศรัทธาเนี่ยจะต้องมอบหมายนะครับ เมื่อออกจากบ้านตั้งใจจะไปทำงานในแต่ละวันต้องมอบหมายการงานที่เราจะไปทำนั้นให้ประสบความสำเร็จ นะครับให้ประสบความสำเร็จด้วยการที่อยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านครับ ความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะให้งานนั้นเนี่ยมันราบรื่นให้งานที่เรากำลังจะไปทำเนี่ยประสบความสำเร็จ พี่น้องครับ บางคนค้าขายนะครับก็อยากได้ความสำเร็จจากการค้าขาย แต่ถ้าค้าขายแล้วเนี่ยโกหกเก่งค้าขายแล้วเนี่ยไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าท่านก็ไม่ประสบความสำเร็จในการค้าขายหรอกครับเพราะท่านนบีบอกไว้อยู่แล้วว่าการโกหกนั้นจะนำท่านไปสู่ความหายนะ และความหายนะนั้นจะนำไปสู่นรกของอัลลอฮ์ ฉะนั้น พอเวลาเราจะทำงานที่ใดก็ตามหรืองานใดๆก็ตามเราจะต้องมีคุณลักษณะนะครับ ปฏิบัติตาม นะครับคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามยึดมั่นนะครับนำสุนนะของท่านรอซูลมาใช้ในทุกการดำเนินชีวิตของเรา เราอย่าได้ตกเป็นนะครับตกเป็นเครื่องมือของชัยฏอนที่ชัยฏอนนะครับมีเล่ห์เหลี่ยมมีกลอุบาย ที่จะชักจูงให้เราเนี่ยปฏิบัติตามอารมณ์ การที่เราอยากจะโกหกลูกค้าการที่เราไม่จริงใจต่อลูกค้านะครับ นี่ในกรณีที่ค้าขาย ของที่ซื้อมานะครับในราคาที่ต้นทุนไม่ได้แพงมากนักนะครับแต่เราก็บอกซะสูงเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้านั้นต่อรองในราคาของมัน พี่น้องครับการโกหกเนี่ยมันมา จากเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนที่ต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามอารมณ์ของตนเอง อย่างนี้เนี่ย นะครับและความหายนะเนี่ยมันก็จะมาในที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังการปฏิบัติตามอารมณ์ของตัวเองการลุ่มหลงดุนยานะครับ นี่ก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนอีกเหมือนกัน เป็นกลอุบายของชัยฏอนอีกเหมือนกันลุ่มหลงในดุนยานะครับเที่ยวตลอดนะครับและยิ่งในทุกวันนี้เนี่ยลุ่มหลงดุนยาตามกระแส นะครับผมเคยพูดกับพี่น้องไปแล้วว่าพอเวลาไปไหนเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปถ่ายลงนะครับแล้วก็ไปโพสต์ Facebook ว่าไปตรงนั้นไปตรงนี้ เนี่ยมันเป็นกระแสของดุนยาทั้งนั้นเลยครับ ซอฮาบะห์ไม่มีครับในยุคนั้น นะครับ ในยุคของท่านรอซูลก็ไม่มีในเรื่องนี้นะครับ เราอย่าไปอ้างว่าในยุคนั้นมันก็ยังไม่เจริญเขาก็เลยไม่ทำ ผมก็เชื่อมั่นและพวกเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าต่อให้มีความเจริญไปเกิดขึ้นในยุคนบีเนี่ยนบีก็ไม่ทำอย่างนี้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นกระแสของชัยฏอนนะครับเป็นกลอุบายของชัยฏอนที่จะให้พวกเรานั้นปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของเรา ในอัลกุรอานบอกนะครับบอกว่าอะไรครับในอัลกุรอานสุเราะห์อัลกอซัสนะครับ ได้บอกว่าว่ามันอัฎลลุอายะที่50นะครับว่ามันอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ว่ามันอัฎลลุมิมมานิตตะบะฮะวาฮุบิฆอยริฮุดัมมินัลลอฮ์อินนัลลอฮะลายะฮดิลกอมัซฎอลิมีนนะครับ และผู้ใดเล่าจะหลงผิดยิ่งไปกว่าผู้ที่ปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขา พวกนี้เป็นพวกที่หลงผิดพี่น้องครับ ปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขาบิกอยริฮูดัมมินัลลอฮ์โดยปราศจากแนวทางที่ถูกต้องที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ทรงชี้แนะ แนวทางที่ถูกต้องแก่กลุ่มชนผู้อธรรม พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอาน เป็นอายะห์ที่มีความสำคัญ และเป็นอายะห์ที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะ ให้ ตัวเองได้รู้ว่าบางอย่างเนี่ยอารมณ์เนี่ยอยากจะทำไอ้นั่นอารมณ์อยากจะทำไอ้นี่ และไอ้อารมณ์ที่อยากจะทำไอ้นั่นไอ้นี่เนี่ยมันผิดต่อหลักการของศาสนานะครับ บางคนเนี่ยนะครับ อยากจะย้อมผมสีแดงนะครับอยากจะสักลายบนตัวตามกระแสนะครับ ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรครับทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติตามอารมณ์ทั้งนั้นแหละถ้าหากว่าเราลงมือทำ ฉะนั้นก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับทางบ้านให้ดูแลลูกชายที่เป็นวัยรุ่นนะครับ อาจจะทำตามอารมณ์ที่ตัวเองที่อยากจะทำอยากจะสวยอยากจะหล่อตามกระแส และถ้าเขาเตือนเขาแล้วเขาดื้อดึงเขาไม่ปฏิบัติตามนั่นแปลว่าอะไรครับเขาตกอยู่ในกลอุบายอยู่ในเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนเขาเป็นทาสของชัยฏอนเรียบร้อยแล้ว นะครับเขาเป็นชาติของชัยฏอนเรียบร้อยแล้ว เขาไม่ได้รับทางนำอันถูกต้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺสอนอัลลอฮฺห้ามนะครับว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันผิดต่อหลักการของศาสนาที่มันเป็น เรื่องของยะฮูดีที่มันเป็นเรื่องของนัสรอนีนะครับการแต่งตัว นุ่งน้อยห่มน้อยนะครับสุภาพสตรีแต่งตัวรัดรูปนะครับสุภาพสตรีออกจากบ้านฉีดน้ำหอมฟุ้ง นะครับกินเนี่ย เดินไปไหนใครก็หันมามอง นะครับแต่งตัวไม่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาถามว่าที่ทำอย่างนั้นเพราะอะไรครับ ก็เพราะอารมณ์ของเราเนี่ยอยากจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราปฏิบัติตามอารมณ์ของเราเราไม่ข่มอารมณ์ของเราว่าไอ้เนี่ยมันไม่ถูกนะ ไอ้เนี่ยมันผิดต่อหลักการของศาสนา นะครับบางทีเราก็งงเหมือนกันนะครับว่าคนที่บางครั้งเนี่ยสุภาพสตรีที่ไม่ได้คุมฮิญาบนะครับก็ไปงานนะครับก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับไปงานแล้วก็ไปปะปนอยู่กับสุภาพสตรีที่เขาคุมฮิญาบแต่งตัวเรียบร้อย ทั้งๆที่เขาเองก็เป็นมุสลิม ถามว่าเขาไม่ละอายบ้างหรือครับเขาไม่ละอายบ้างหรือเมื่อเขาได้ไปอยู่ท่ามกลางมุสลิมะที่เขาเชื่อฟังปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์เชื่อฟังปฏิบัติตามคำสั่งของศาสนา ความจริงแล้วความละอายเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้น แต่ทำไมไม่ละอายล่ะครับ ที่ไม่ละอายก็เพราะอะไรครับเพราะอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาเนี่ยมันมีมากมันอยู่เหนือความละอายที่จะมีอยู่ในจิตใจ นะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายฉะนั้น การปฏิบัติตามอารมณ์นะครับที่เราทำไปแล้วในแต่ละเรื่องในแต่ละราวเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้รับแนวทางถูกต้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วคนพวกนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกอยู่แล้วว่าอัลลอฮฺนั้นจะไม่ทรงชี้แนะ แนวทางที่ถูกต้องนะครับให้กับกลุ่มชนที่อาธรรมนะครับที่ไม่เอาหลักการของศาสนาเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ให้แนวทางที่ถูกต้อง ฉะนั้น เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายของชัยฏอน จะต้องไม่อยู่ในบ้านของเรา เล่ห์เหลี่ยม กลอุบายของชัยฏอนจะต้องไม่อยู่ในภรรยาของเรา จะต้องไม่อยู่ในสามีของเรา นะครับถ้าคนในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นลูกหรือแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยมันตกอยู่ในเล่ห์เหลี่ยมและกลอุบายของชัยฏอนพี่น้องครับบางทีบางครั้งมันถอนตัวยาก ถอนตัวไม่ขึ้นเลยครับ เพราะว่าบางครั้งหัวใจมันกระด้างแล้วศาสนาก็ไม่ฟังแล้ว บางทีหัวใจกระด้างแล้วเนี่ยตามืดมิดนะครับมองไม่เห็นสัจธรรมแล้วนะครับหูก็ไม่ยอมรับฟังคำตักเตือนจากใครแล้วเพราะเราเนี่ยอยู่ในกลอุบายของมันชัยฏอนชอบอกชอบใจกับพฤติกรรมอย่างนี้เหลือเกิน ฉะนั้นเนี่ยนะครับได้มีคำสอนนะครับจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนี้นะครับบทหนึ่งในบันทึกของท่านอิหม่ามติรมีซี จากท่านอิมรอนบินฮุซอยกล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้สอนอิมรอนถึงถ้อยคำสองคำให้ท่านนั้นวิงวอนนะครับให้ท่านนั้นได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับ เป็น ถ้อยคำสองคำเท่านั้นเองนะฉะนั้นถ้าพี่น้องนั่งรับฟังอยู่ตรงนี้ถ้า จำได้นะครับไม่ยาวมากนักพี่น้องก็พยายามจดจำหรือพี่น้อง เปิดหนังสือดุอาก็อาจจะเจอนะครับในถ้อยคำตรงนี้นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้สอง ถ้อยคำด้วยกัน ประการที่หนึ่งอัลลอฮุมมะ อัลฮิมนีรุชดี ในรายการที่หนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนว่าโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดดลใจข้าพระองค์ให้อยู่ในแนวทางที่ เที่ยงธรรมให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องด้วยเถิด นะครับนี่คือท่าน รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนท่านอิมรอนเอาไว้ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประโยคนี้เป็นประโยคที่ มีความสำคัญ ขอพระองค์ทรงดลใจนะครับขอพระองค์ได้โปรดดลใจให้ข้าพระองค์อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องอยู่ในแนวทางที่เที่ยงธรรมด้วยเถิด หัวใจของเราเนี่ยนะครับให้อัลลอฮ์ดลใจเถอะครับ อย่าให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมันมารบเร้าอย่าให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมันมาดลใจให้เรานั้นต้องปฏิบัติตามอารมณ์ไฟตาม นะครับอารมณ์ของเราเนี่ยอยากไปหมดแหละครับอยากจะได้อยากจะมีนะครับอยากจะกิน อยากจะกินดีๆอยากจะได้ของดีๆ นะครับอยากไปหมดแหละอารมณ์เหล่านี้เนี่ยแต่ถ้าหากสิ่งที่เราอยากทั้งหมดเนี่ยมันผิดต่อหลักการของศาสนาเราต้องสลัดทิ้งให้หมดครับ วันนี้เราจะต้องเอาคำสอนของอัลลอฮ์ คำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาซักฟอกหัวใจของเราให้ขาวสะอาด ท่านซักเสื้อซักผ้าท่านใช้แฟบซักเพื่อที่จะให้แฟบนั้นไปทำความสะอาดเสื้อผ้าท่าน ท่านอาบน้ำท่านฟอกสบู่เพื่อที่จะเอาสบู่ไปชำระร่างกายท่านแต่หัวใจของท่านเนี่ยแฟบมันก็ทำความสะอาดไม่ได้ สบู่มันก็ทำความสะอาดไม่ได้ยกเว้นกุรอานยกเว้นหะดีษนะครับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสองประการนี้คือกุรอานและหะดีษเท่านั้นที่เรานั้นจะต้องเรียนรู้ที่เรานั้นจะต้องทำความเข้าใจว่าสองประการนี้จะซักฟอกหัวใจของเราเนี่ยให้มีความสะอาด ให้เรานั้นมุ่งตรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นไม่มีความโอ้อวดนะครับให้เรานั้นเป็นคนที่ปฏิบัติงานและเป็นงานที่หวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์จะทรงตอบรับเรา จะเอาอะไรซักฟอกหัวใจเราได้ก็คืออัลกุรอาน นะครับอ่านกุรอานแล้วศึกษาความหมายของมัน จะเอาอะไรซักฟอกจิตใจของเราได้ก็อ่านหะดีษ แล้วก็เอาหะดีษเนี่ยนะครับนำมาปฏิบัติ นะครับซึ่งหะดีษที่ท่านนบีสอนก็มีหลายแง่หลายมุมหลายเรื่องด้วยกัน นะครับฉะนั้นหนึ่งในคำสอนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนไว้ตรงนี้ในบันทึกของท่านอิหม่ามติรมิซีนะครับอัลลอฮุมมะอิลอัลฮิมนีรุชดีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงดลใจของข้าพระองค์ให้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง วาอิซนีมินชัรรินัฟซี และข้าพระองค์ขอความคุ้มครองนะครับนี่เป็นถ้อยคำที่สอง และขอพระองค์ทรงคุ้มครองข้าพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่เกิดจากตัวของข้าพระองค์เองนะครับ ความชั่วร้ายที่เกิด ขึ้นจากตัวของข้าพระองค์เองด้วยเถิด ฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้เป็น สิ่งสองประการที่จะได้ อยู่กับเรานะครับ ว่าถ้าเราอยากได้ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากให้อยู่ในชีวิตอยู่ในหลักการของศาสนาอยากให้ชีวิตอยู่กับอัลกุรอานอยากให้ชีวิตได้อยู่กับหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอพระองค์ทรงดลใจเราเนี่ยนะครับให้อยู่ในแนวทางนี้ด้วยเถิด แล้วก็สิ่งสำคัญที่เราไม่อยากอยู่เลยที่เราไม่อยากมีเลยที่เราไม่อยากปฏิบัติเลยก็คือสิ่งที่มันเป็นความชั่วและไอ้ความชั่วนั้นมันผิดต่อหลักการและเมื่อมันผิดต่อหลักการแล้วเราก็จะได้รับการลงโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์คือเรื่องอะไรครับความชั่วที่มานะครับที่เกิดขึ้นจากตัวของข้าพระองค์เนี่ย ความชั่วที่เกิดขึ้นจากหูของเราความชั่วที่เกิดขึ้นจากตาของเรา ความชั่วที่เกิดขึ้นจากมือของเราขอพระองค์ทรงปกป้องครับไม่ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้น พี่น้องจำเป็นภาษาอาหรับไม่ได้พี่น้องก็จำเป็นภาษาไทย นะครับสองรายการด้วยกันรายการที่หนึ่งโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงดลหัวใจของข้าพระองค์ให้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงรายการที่สองขอพระองค์ทรงโปรดนะครับ ปกป้องคุ้มครองข้าพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นจากตัวของข้าพระองค์เองสองรายการนี้แหละนะครับที่จะประคับประคองให้เรานั้นอยู่ในหลักการของศาสนา จะประคับประคองทำให้เราได้รับความสุขนะครับ ในโลกอาคิเราะห์ ฉะนั้น กลอุบายเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้ ไม่สามารถที่จะฉุดดึงไม่สามารถที่จะทำผลักดันให้เราต้องไปหลงกับการปฏิบัติตามอารมณ์ตัวเอง ชัยฏอนมันทำไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะดูอาเป็นอาวุธสำคัญที่จะปกป้องพวกเรานะครับให้พ้นจากเรื่องดังกล่าวนั้น มันทำหน้าที่เหลือเกินแล้วก็มันทำหน้าที่ทุกวันอยู่แล้ว นะครับก็คือชัยฏอนนี่แหละ นะครับที่ทำบาปอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะอะไรอ่ะเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกไว้แล้วว่าอินนัชชัยฏอนะละกุมอาดูวุนฟัตตะคิซูฮูอาดูวาแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูกับพวกเจ้านะครับดังนั้นพวกเจ้าจงถือเอามันเป็นศัตรูเถิด ตัวที่เป็นศัตรูตัวจริงของเราเนี่ยไม่ใช่พี่น้องมุสลิมของเรานะไม่ใช่คนข้างบ้านเรานะเพราะอะไรอ่ะอันนั้นแหละเป็นศัตรูตัวปลอมเพราะไอ้ตัวที่มันจะยุให้เราต้องทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ นะครับต้องให้เราบาดหมางกับคนนั้นคนนี้เนี่ยไอ้ศัตรูตัวจริงเนี่ยก็คือชัยฏอนนะครับ ฟัตตะคิซูฮูอาดูวานะแล้วก็ให้ถือเอาชัยฏอนเนี่ยนะครับจงยึดว่าชัยฏอนเนี่ยมันเป็นศัตรูตัวฉกาจตัวเป็นศัตรูที่แท้จริงอินนามายะดะอูฮิซบะฮูลิยะกูนูมินอัศฮาบิสซะอีดแท้จริงชัยฏอนนั้นเรียกร้องพลพรรคของมันเพื่อให้พวกมันเป็นสหายแห่งเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงนะครับ ชัยฏอนนี่มันจะเรียกให้เราเนี่ยไปอยู่ในพลพรรคของมันแล้วในที่สุดเราก็จะเป็นชาวนรกเหมือนกับมันด้วย พี่น้องจะเอาหรือครับไม่คุ้มค่าเลยกับการที่เรามีชีวิตอยู่30 ปีนะครับบางคนไม่ถึง30ก็กลับสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์แล้ว แล้วกลับไปในสภาพที่ไม่ได้เตาบัตตัวนี่ วายาซุบิลละห์ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะครับให้เราเนี่ยถ้าเราจะตายขอให้เราได้กลับตัวให้เราได้สำนึกผิดขอให้อัลลอฮ์รับอามันของเราขอให้อัลลอฮ์ยกโทษในสิ่งที่เราได้เคยทำไปแล้วในสิ่งที่เราเคยตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนไปแล้ว เราต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วการกลับไปตรงนั้นของเราก็จะเป็นการกลับไปที่สมบูรณ์เราไม่ได้เป็นพวกของมันฉะนั้น วันนี้พี่น้องได้รับประโยชน์แล้วนะครับได้รับประโยชน์ว่าหนึ่งอย่าปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายต่ำของตัวเองนะครับเพราะไอ้การปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายต่ำนั้นก็คือไม่ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองนะครับได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราให้พระองค์ดลใจเราให้เราอยู่ในทางหลักการของศาสนา นะครับแล้วก็ประการที่สามให้เรานั้นห่างไกลนะครับขอพระองค์ทรงคุ้มครองเราปกป้องเรา ให้พ้นจากความชั่วที่มันเกิดขึ้นจากตัวเรานะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านพี่น้องถ้าพี่น้องมันนะครับพยายามศึกษาแล้วก็พยายามนำมาปฏิบัติในให้เกิดขึ้นกับตัวของเรานะครับแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบรับในสิ่งที่เราได้ขอไปดังที่ท่านนบีได้สอนไว้ในตรงนี้นะครับคงฝากไว้แค่นี้วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม